เจาะดีลแร่หายากยูเครนอเมริกา ใครได้ใครเสียอะไรจากข้อตกลงนี้ นับได้ว่าเป็นเรื่องที่ทั่วโลกเฝ้าติดตามมาตลอดหลายสัปดาห์กับข้อตกลงแร่หายากระหว่างยูเครนและสหรัฐที่ทั้งสองประเทศกำลังจะลงนามร่วมกันในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ ข้อตกลงนี้มีชื่อว่าข้อตกลงทวิภาคีกำหนดเงื่อนไขสำหรับกองทุนการลงทุนเพื่อการฟื้นฟู โดยทั้งสองประเทศจะจัดตั้งกองทุนรวมการลงทุนเพื่อการฟื้นฟู ในการรวบรวมและนำรายได้จากทรัพยากรธรรมชาติของยูเครนไปลงทุนใหม่ รายละเอียดหลักของข้อตกลงนี้คือยูเครนจะต้องแบ่งรายได้ 50% จากทรัพยากรธรรมชาติของประเทศในอนาคตให้แก่สหรัฐ ในขณะที่สหรัฐเองก็ให้สัญญาว่าจะช่วยเหลือทางการเงินในระยะยาว เพื่อพัฒนาเสถียรภาพและความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจของยูเครน กองทุนนี้จะมุ่งลงทุนไปกับโครงการของยูเครน เช่น เหมืองแร่ พลังงาน ท่าเรือ และธุรกิจของรัฐบาล ถึงกระนั้นการรับประกันความมั่นคง ซึ่งเป็นสิ่งที่ยูเครนต้องการมากที่สุด ไม่ได้ถูกระบุไว้ในข้อตกลงนี้ แต่ทางโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐเผยว่าเรื่องนี้จะพูดคุยกันในภายหลัง ขณะเดียวกันสหรัฐระบุว่ารัฐบาลจะสนับสนุนความพยายามของยูเครนในการรับรองความมั่นคงที่จำเป็นต่อการสร้างสันติภาพที่ยั่งยืน ซึ่งสิ่งนี้ไม่ใช่การรับรองแบบเป็นรูปธรรม แต่สหรัฐและยูเครนจะดำเนินการเพื่อปกป้องผลประโยชน์ทางการเงินของพวกเขาในกองทุนนี้ได้ ข้อตกลงนี้มีขึ้นจากความพยายามของทรัมป์ที่ต้องการบางสิ่งบางอย่างคืนจากการให้ความช่วยเหลือยูเครนนับตั้งแต่เกิดสงครามรัสเซียยูเครน โดยตั้งแต่ปี 2022 สหรัฐได้มอบความช่วยเหลือไปแล้วทั้งสิ้น 175,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ช่วงต้นที่มีการเรียกร้องการเข้าถือครองสิทธิ์แร่เหล่านี้ ยูเครนได้ปฏิเสธข้อเสนอนี้ไป และมองว่าการกระทำนี้คล้ายกับการขายชาติ จนทำให้ความสัมพันธ์สองประเทศสั่นคลอน ก่อนที่จะเจรจาจนสามารถตกลงกันได้ในภายหลัง แม้ว่าทรัมป์จะต้องการเงินคืนจากยูเครน แต่ข้อตกลงนี้ก็ระบุไว้ว่าเงินที่สหรัฐจะได้จะมาจากรายได้ทรัพยากรธรรมชาติยูเครนในอนาคตเท่านั้น นั่นหมายความว่ายูเครนไม่จำเป็นต้องชดใช้เงินคืนจากความช่วยเหลือของสหรัฐที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามพื้นที่บางส่วนที่มีแร่สำคัญของยูเครนอยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพรัสเซีย ซึ่งผู้เชี่ยวชาญมองว่ายูเครนจำเป็นต้องได้ดินแดนคืนและเคลียร์ทุ่นระเบิดพร้อมสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่เพื่อให้ข้อตกลงนี้บรรลุผล